หมดเลย
สอนแล้ว
ขอบคุณแม่นิตยา ขอบคุณคุณแม่นิตยานะคะ
ลูกมาแม่แม่แม่ใครอยากกินมาเอาลูกมา
วันนี้มีผู้เออ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
นายแม่ถอยหน่อยค่ะนายแม่ถอยหน่อยค่ะคุณนายแม่ถอยหน่อยนะคะ
พี่ปอมา
คุณนายแม่ถอยหน่อยค่ะนะ คุณนายลูกจะเข้าไป
คุณนายลูกจะเข้านะคะ
กลางได้ไหมล่ะมีที่เข้าที่ออกไหมล่ะลูก
ให้อยู่บ่แดดเนาะ ไม่แดดก็โอเค วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่นิตยามา อาแจกน้ำยาขนมจีนน้ำยานะคะ ขอบคุณคุณแม่ รวยแล้วก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ
จับหูหมู
ใครอยากมาเลยลูกใครอยากมาเลยจ้า
อันนี้ยัง
น้ำยา
น้ำยายัง
น้ำยา รู้จักน้ำยา
เอากุ้งกุ้ง เทสามคน
อะไรอันนี้บอ
เออ
เอาเอาปลาให้แม่เลยเด้อ
ประมาณสามคน
ปัวอีเหนียว
เนี่ยสะดอกไม่น่ากินมาก
ส่งส่งเลยเปลี่ยน
โคโคโคโลโคโลโคโลนะ
โคโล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 
ขยับขยับขยับ
จับดีๆนะลูกเดี๋ยวมันจะล้วนลาดนะลูกนะ
เดี๋ยวพ่อต้องตา
ไปควบคุมเขาให้เขาเฮ็ดเอาเองเขาจังสีคล่อง
อันนี้อื่นเถอะนะคือไม่ได้บอกอย่าง
เขาเอา
บ่ฮือบ่ฮือ
เออมันจะปากอยู่ซื่อๆอีเนี่ย
หนูเสียเอาเหล้าเห็ดผัว
โอ้ยมันเข่าคลิปกูเนี่ย
มันเป็นอะไรที่ต้องการ น้ำยาไง
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
น้ำยา
เขาเอิ้นข้าวปุ้นน้ำเงี้ยว ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยว
น้ำยา
แต่น้ำยานั่นแหละมันเป็นน้ำเงี้ยวน้ำยา
บอกแม่น้ำเงี้ยวจอกสีแดงแม่คือน้ำยาน้ำยาแถวลพบุรีเดี๋ยวโคราชจะเป็นน้ำยาน้ำยา มันจะออกหวานอันนี้นะ อันนี้จะออกหวาน
ฝา
พอเอาพี่ให้ปากเนี่ยว่าบ่มีน้ำมัน
ขอบคุณคุณแม่นิตยานะคะ ที่มีน้ำยาขนมจีนข้าวปุ้น ข้าวปุ้นขนมจีนน้ำยา มาแจกลูกแจกหลานที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้เป็นเส้นเป็นสายให้ได้เงินได้ค้ำให้ร่ำให้รวยเป็นเส้นเป็นสายมากคือจังขอบคุณนี่เด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ให้ลูกให้เต้าแล้วได้อยู่ได้กิน ที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดอยากมาเด้อขอบคุณนะลูกเด้อ แต่น้ำยาแต่น้ำยาป่านี้มันมีอะไรอ่ะ ปลาทูใช่ไหม ใช่ปลาทูไหม มาเด้อมาเด้อมาเด้อลูกเต้าเด้าได้ผู้ใดอยาก
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม
ข่อยคือถืออันกระดาษมาอยู่เนาะว่าหั่น ถือกระดาษมา แม่เอาไว้ไหนเมื่อกี้นี้ แม่เอากระดาษมาแม่ลืม
กระดาษอะไรแม่
แม่ลืมแม่แม่จะไปห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ทางโน้น วันนี้มันบดแล้วมันบดแล้วไปขายแล้วเด้อน้ำขายแล้วเด้อ หมดแล้วหมดแล้ว น้ำแข็งกำลังมา ไปละค่ะ โอ้เพิ่นเทใหม่ตัวนี้ไหม เพิ่นเทพื้นที่ใหม่ อยู่ไสห้องน้ำอยู่ทางใด ไปห้องน้ำ ทางใดจ้าห้องน้ำทางใด ห้องน้ำทางใด อยู่ทางใดห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ทางใดจ๊ะ ห้องน้ำอยู่ทางไหนลูก โอ้ย สาธุเว้ย ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาถึงแล้ว ไปค่ะไป คือฝนสิตกแท้น้อ ไปเลยจ้ะ ห้องน้ำทำใหม่ๆเลย สุขาหญิง สุขาชาย ห้องน้ำใหม่เลยจ้ะ ป๊าดดอกคูณ มันงามให้ ป๊าดต้นไม้ ต้นกะยอม นี่เป็นในศาลาเพิ่นเนาะพี่น้อง องค์พระใหญ่ อยู่ในศาลา ลูกให้หลานเล่นดีลำม่วนเด้อปู่เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้